สวัสดีครับ พบกับผมอยากรู้ดูไม่นานนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องโควิดกับการเกษตรนะครับ วันนี้ผมไปตรวจ อาร์ ที ซี พี อาร์ มานะครับ ท่านก็อาจจะเคยได้ยิน ผ่านหูอยู่แล้วนะครับ พี ซี อาร์ เอ ที เค อย่างนี้นะครับ วิธีการตรวจก็คือนะครับ ผมสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อโควิดแล้วครับ คล้ายๆว่าไปร่วมงานบวชมั่ง ไปซื้อของมั่งเนี่ย คุยกันมั่งครับ วิธีการตรวจเขาก็จะเก็บสารคัดหลั่งนะครับ ที่โพรงจมูกหรือลำคอ ด้วยการสวอบนะครับ การตรวจหาเชื้อโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ Real Time Polymerase Chain Reaction นี่นะครับ ต้องตรวจที่โรงพยาบาลเท่านั้นเท่านั้นนะครับ หรือไม่ก็บุคลากรทางการแพทย์ ออกมาตรวจกับในหมู่คนจำนวนมากอย่างนี้นะครับ เพื่อจะตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ โดยการสวอบเก็บสารคัดหลั่งจากทางเดินหายใจนะครับ อย่างตัวของผมนี่จะทางแหย่จมูกนะครับ แล้วก็แหย่เข้าไปในลำคอนะครับ แล้วก็จะนำสารคัดหลั่งนี้ไปที่ห้องปฏิบัติการนะครับ ไปเข้าไปในห้องแลบ แลบ laboratory นะครับ ซึ่งจะพบสารพันธุกรรมของไวรัสโควิด ก็เมื่อรอผล ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ง่ายๆก็คือ หนึ่งถึงสาม วันนะครับ โดยประมาณ แล้วก็เขาก็เอาเบอร์โทรไปนะครับ อาจจะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส หรือไม่ก็อาจจะโทรมาบอกนะครับ หรือไม่ก็อีเมล ก็ได้นะครับ ก็แม่นยำในการยืนยันผลก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ มีความแม่นยำสูงเป็นที่นิยมของ และเป็นที่ยอมรับของ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ คือองค์การอนามัยโลกนะครับ องค์การอนามัยโลกนี้ก็เกิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เนาะ วันที่ เจ็ด เมษายน ผมเคยไปค้นข้อมูลอยู่ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าปีนี้ปี สองพัน จะเข้า สองห้าหกห้า ปีนี้ปี สองห้าหกห้า นะ วันที่ หก ก็อีกไม่กี่เดือนก็จะครบ เจ็ดสิบสี่ ปี ซึ่งมีสมาชิกร่วมเข้าร่วมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ประเทศนะครับ มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ที่ไหนนะ กรุงเจนีวาครับ ประเทศเจนีวานี่ประเทศ ประเทศอะไรนะ สวิตเซอร์แลนด์นะครับ คือถ้าได้ผลจาก อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็ไม่ต้องตรวจซ้ำนะครับ สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้นะครับ แล้วแต่ประเทศนั้นจะกำหนดนะครับ ซึ่งต่างจากกับ เอ ที เค นะครับ ที่ตรวจแบบ เอ ที เค ก็ดีมันก็แตกต่างกัน แต่ค่าใช้จ่ายและระยะเวลาในการรอฟังผลก็จะนานนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ใกล้ชิดผู้ป่วย ที่ติดเชื้อโดยตรงมานะครับอยู่ครอบครัวเดียวกันมั่งอย่างนี้นะครับ หรือต้องการยืนยันผลเพื่อจะ เอาไปเป็นใบรับรองแพทย์ก็ได้นะครับ เดินทางไปต่างประเทศก็ท่านก็ดูว่าแล้วแต่ละประเทศจะกำหนดนะครับ ไม่ต้องดูภาพก็ได้ครับ ดูผักไปก็ได้ครับสลัดอย่างนี้ผมก็กินได้อีกนานนะครับ และอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธี เอ ที เค นะครับ Antigen Test Kit เนาะ Antigen Test Kit ก็สบอบคล้ายๆกันแต่ส่วนมากก็นิยมยาจมูกนั่นแหละครับ อย่างที่ท่านคุ้นเคยกันก็เอาไปอ่านค่า Strip Test หรือ ง่ายๆก็คือค่า C กับค่า T นะครับ สามารถซื้อมาตรวจเองได้ แต่ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับ จะรู้ผลภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที แต่ก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้นะครับไม่มั่นใจก็ตรวจซ้ำได้หรือเว้นระยะไว้ หนึ่งถึงสาม วันค่อยตรวจซ้ำก็ได้ ก็ดีคือสะดวกรวดเร็วหาเชื้อ เอ้ยใช่หาซื้อมาตรวจเองก็ได้นะครับ และตรวจได้ด้วยตนเองแต่ข้อจำกัดก็คืออย่างที่ผมว่าแหละครับ หากเชื้อน้อยหรือเพิ่งติดอาจอาจจะตรวจไม่พบนะครับส่วนมาก จะต้องรับเชื้อมา สามถึงห้า วันเพื่อจะให้เชื้อมากขึ้นก่อนนะครับจึงจะตรวจพบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตามผมศึกษาข้อมูลมา แต่ถ้ารับเชื้อมา ห้าถึงสิบสี่ วันผลการตรวจก็ค่อนข้างจะแม่นยำนะครับ ถ้าผลเป็นบวกก็ต้องไปทำการตรวจซ้ำเพื่อยืนยันด้วยวิธี อาร์ ที ซี พี อาร์ อีกครั้ง ก่อนเข้ารับการรักษานะครับ ซึ่งจะเหมาะกับผู้ที่สงสัยว่าจะติดเชื้อหรือเปล่าเพื่อหาเชื้อใน เบื้องต้นนะครับผมก็เคยตรวจทั้งสองแบบ เอ ที เค ครั้งแรก ผลเป็นลบครับ แต่บังเอิญผมไปใกล้ชิดกับคลัสเตอร์ที่เรียก ที่เริ่ม ที่ที่เป็นผู้ติดเชื้อเลย ที่จริงก็ไม่ได้ใกล้กันจริงๆหรอกครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่า เป็นยังไง ผมเลยต้องมารอ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจและรับผิดชอบต่อสังคมกันไป วันนี้วันที่หกมกราคมนะครับ ผมมีอาการอย่างนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังอาการจริงๆของผมเลย คือผมจะปวดบริเวณท้ายทอย นะครับ และมีไอเล็กน้อย แต่ตรงนี้มัน การไอนี้มันก็เป็นเรื่องปกติคนเรามันก็มีไอมีจามบ้างเนาะ เขาถามผมผมก็ตอบว่ามีไอไหมอ้าวผมก็ตอบว่าก็คนเราก็ต้องมีไอมั่ง ก็ไม่รู้ว่าเขาลงว่า ไอมากไอน้อยหรือไอยังไงนะครับถามผมว่าปวดหัวไหมผมก็บอกว่าปวดท้ายทอย ไม่รู้ว่าเขาลงปวดท้ายทอยหรือลงปวดหัวนะครับผมขอดูว่าลงประวัติให้ผมยังไงเขาไม่ให้ผมดูนะครับหมอที่ ซักประวัติผม แต่การเราบอกอาการตามตรงก็หมอเขาก็อาจจะวินิจฉัยโรคได้ถูกนะครับ การวินิจฉัยโรคได้ถูก มันก็เท่ากับว่ารักษาหายไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ มันไม่ใช่เหมือนปวดหัวเจ็บตาพาราอย่างเดียวนะครับ พารามก็ช่วยได้อยู่แต่สำหรับโควิดก็คงไม่ใช่แล้วก็ต้องพาวิ พิลาเวียนู่นนะครับ ที่จริง ผมจะเล่าเรื่องว่าไทม์ไลน์ที่ผมไป ที่ผมไปสัมผัสกับผู้ป่วยเป็นยังไงนะครับ ผมสมมติว่าเป็นคนแรกนะครับ คนแรก ผมเข้าไปซื้อเบียร์หนึ่งกระป๋อง แล้วผม จ่ายเงินครบพอดีเลยนะครับ จ่ายเงินครบพอดี ไม่ได้ทอน แล้วก็ คุยกันแต่ก็ห่างกันอยู่ประมาณ เมตรห้าสิบ ได้นะครับ เพราะเขาก็ทำธุระของเขาผมก็ ตอนนั้นผมก็เปิดเบียร์กินอยู่ครับ นี่นี่คือตรงๆนะครับ แล้วก็คุยกัน ประมาณสักเบียร์หมดกระป๋องหนึ่งผมก็กลับ ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วใครจะไปรู้ว่าใครติดใช่ไหมล่ะครับ แล้วคนที่สองนี่ก็คือผมไปซื้อโครงไก่มาให้มานะครับ ซื้อโครงไก่มาให้มา ตรงนี้ผมก็จ่ายเงินครบพอดี บอกราคามาก็จ่ายครบพอดีแต่ที่สัมผัสก็คือถุงพลาสติกเนี่ยนะครับ ที่ใส่โครงไก่ นะครับ แล้วคนอื่นที่ติดเชื้อมาคนที่สามที่สี่ที่ห้าที่ หกนะครับผมสมมติมา ขึ้นไปอยู่ในงานเดียวกัน นั่นก็คือคืองานบวชแห่งหนึ่ง แต่คนเหล่านี้ผมไม่ได้เจอหน้าหรอกครับ แทบจะไม่ได้เจอหน้าถึงเขาเป็นเจ้าภาพแต่ก็ไม่ได้เจอหน้าเพราะว่าเอาเอาซองไปร่วมทำบุญเนาะ แล้วก็นั่ง นั่งสังสรรค์คุยกันนิดนึงแต่ไม่ไม่ได้คุยกับคนนี้นะแต่คุยกับคนอื่นแล้วผมแต่ผมนั่งอยู่ห่างใส่แมสตลอด แล้วก็อีกคนหนึ่งคนที่หกที่เป็นคนที่ติดเชื้อล่าสุดในหมู่บ้านของผมเท่ากับว่าเป็นคนที่สิบเจ็ด นะครับ ในช่วงระยะเวลาสิบวัน ก็เดิน ไปเจอกันที่ร้านค้าอีกร้านแห่งหนึ่ง แต่ทั้งหมดนี้เป็นวันเดียวกันเลยนะครับ คือวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับคนนี้บอกว่าเดี๋ยวผมเลี้ยงเบียร์ เขาจะไปหยิบเบียร์ให้ผมขวดหนึ่งผมบอกว่าอ๋อเอากระป๋องเดียวพอผมก็เลยเดินไปหยิบเอง นะครับ ที่ในตู้แช่ แล้วก็ไปใครไปมันก็ไม่ได้ แต่แต่แต่เขาไม่ได้ใส่แมสคนที่ติดเชื้อคนนี้ แต่ผมใส่นะครับแต่ผมใส่แมส หรือหรือหรือเขาใส่ ไม่น่าใส่นะถ้าผมจำได้ ไม่ได้ใส่แต่ผมใส่นะครับ แล้วก็ตอนที่ผมซื้อโครงไก่ผมกลับมาผมก็ล้างมืออยู่นะครับ ซื้อโครงไก่นั้นก่อนนะครับไอ แต่ไอคนที่คนที่ติดเชื้อล่าสุด เขาก็เป็น นักการเมืองเหมือนผมนี่แหละครับ ก็ ก็อยู่ ในสภาแห่งเดียวกันแต่วันนั้นผมไม่ได้ไปประชุมสภาวันนั้นผมขาดประชุมสภาพอดีแล้วมันก็มีเคสในสภา ก็มีผู้ติดเชื้อโควิด ที่ทำงานร่วมกันอีกอ้าวงงไปใหญ่เลยครับที่นี่ มารอลุ้นกันครับว่าผมจะติดเชื้อโควิดไหมครับ ถ้าติดก็ต้องไปรักษาตัวสิ่งที่ผมห่วงก็คือพืชผักที่ปลูกไว้นี่แหละครับและหมากับแมวนี่ครับแต่ยังไงผมก็อัดคลิปไว้แล้วล่ะครับ ผมห่วงผู้ที่โดนกักตัวเนี่ยสิครับ หรือผู้ที่ติดเชื้อ เอาเอาผู้ที่กักโดนกักตัวก่อนเขาไม่มีอะไรทำคงจะเซ็งหน้าดูสำหรับผมโอ้ผมวันนี้เช้านี้ผมปลูกพืชได้ตั้งเยอะแล้วนะครับได้ไปเกือบสองร้อยต้นแล้ว การทำเกษตรก็ดีอย่างนี้ครับนี่ครับ ผักบุ้งผมก็กินอย่างนี้ก็ได้นะครับสบายสบาย อาหารผมมีมะเขือมีผัก ยี่สิบกว่าชนิดผมสามารถ กักตัวผมสิบสี่วันผมก็อยู่ได้สบายเผลอๆพลิกวิกฤตเป็นโอกาสผมเลยได้มีโอกาสได้อัดคลิปให้ท่านดู ผมก็จะได้ทำงานได้เยอะขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นการการจะตรงครับอย่าประมาทครับแล้วก็อย่า อย่าพิพากษากับผู้ติดโควิดนะครับ ว่าเขา เป็นเพราะเขาเป็นเพราะอะไรไม่ไม่ใช่นะครับมันไม่รู้จริงๆนะครับว่าใครติดมั่งนะครับ มันไม่ได้บินมาเหมือนเครื่องบินนะครับที่จะพอจะมองเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นสังคมเราต้องร่วมกันครับ ครับ ผู้ติดเชื้อไม่ใช่นักโทษนะครับ ไม่ใช่อาชญากร ท่านต้อง เข้าใจกันนะครับ เอายังไงรอดู อี พี สองว่าผมจะติดไหมนะครับวันสองวันนี้แหละครับ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับกรุณาช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ สำหรับผู้ที่ เกี่ยวข้อง หรือผู้ที่ยังไม่เคยประสบเหตุการณ์อย่างนี้นะครับผมเอาเหตุการณ์ชีวิตจริงมาเล่าสู่ฟังนะครับ ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ